สวัสดีครับนี่ผม Hengjear Gaming นะครับวันนี้ก็อยู่กันในเกม Roblox ในแบบที่ชื่อว่า Escape the World Obby ในรายการ OBBY DON'T Die นั่นเองนะผมก็ มาอยู่กันในแมปเดิมนะครับ Escape the World Obby ก็ มาแก้มือนะครับสำหรับคลิปที่แล้วนะครับ ก็ที่มาตายเพราะด่านนี้ครับเพราะเกมมันหลอกนะครับเนี่ย ก็นั่นแหละครับ ครั้งนี้ก็จะมาแก้มือนั่นเอง ซึ่งครั้งที่แล้วก็เล่นมาได้ประมาณ16 ด่านนะครับ ก็ครั้งนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ถ้าตาย ซึ่งอันนี้ครั้งที่แล้วนะครับ EP แรกผมไม่ได้กำหนด ว่าจะเล่นถึงด่านไหนเนาะ ซึ่งครั้งนี้ก็จะกำหนดเอาไว้ว่า ถ้าตายก่อน ถ้าไม่ถึงด่าน 30 นะครับ ถ้าตายก่อนถึงด่าน 30 ผมจะแจก เป็น ID นะครับ Pet Simulator ที่ใส่ สัตว์เลี้ยงได้ 8 ตัวนะครับ ทำ tier อยู่ tier 4 นะครับ ผมก็สำหรับ รายละเอียด ID เดี๋ยวถ้าผม ตายแล้วผมจะมาอธิบายแล้วกันนะครับผม ก็ตอนนี้ก็มาเริ่มกันนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนจะเป็น พื้นที่สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เนาะ ซึ่งก็หลอกผู้เล่นที่แบบมาเร็วๆได้เลยนะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็น ขีดแดงๆนะครับ ไม่น่าใช่ลาวานะอันนี้ก็ทางเดินปกตินะครับ เอ้ย อย่าตกแล้วกันนะครับ มา ตรงนี้ก็เป็นตลับเหมือนหมากฮอตนะครับ หมากอะไรก็แล้วแต่แหละ <laughs> นี่ก็เป็น ทางโค้งไป โอ้ ตรงนี้น่าจะเป็นน้ำพิษนะครับเนี่ย น้ำมันมีเป็นพิษด้วยนะครับเนี่ย <laughs> น้ำดูแบบไม่เป็นพิษเป็นภัยนะครับผม แต่ถ้าโดนทีนึงเนี่ยจะจำ ได้ จะว่าไงดี <laughs> หรือถ้าโดนทีนึงอ่ะได้ไปเริ่มใหม่แน่นอน โอ้ ไปไป ตรงนี้ก็เหมือนจะปีนเขานะครับ ไปไปไป ตรงนี้ก็โอเค ข้ามโลกครับ เป็นขีดสีแดงอีกแล้วครับ นี่ขีดสีแดงอ่ะไป โอเคครับ ตอนนี้ก็มาโลก2นะ โลก2ก็เป็น อะไรสักอย่างเนาะ อ่านไม่ทัน โอเค โอ้ข้างล่างนี่ร้อนแรงเอาเรื่องเลยนะครับเนี่ย โอ้โห จ้ากันเลยทีเดียว โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นเลื่อนนะครับ ก็ยังผมก็พอจำได้นะ เพราะว่าผมก็เคยเล่นมาแล้วแหละสำหรับ แมปนี้นะ ซึ่งสำหรับรายการ Obby Don't Die เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นรายการที่ไม่ได้ยาวอะไรมากเนาะ <laughs> ใช่ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรเท่าไหร่อะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องพ่นลาวานั่นเอง อันที่สองผ่านไปปุ๊บมาทีนึง ไปไปไป ตรงนี้ก็เป็นอะไรไม่รู้เฮ้ยเกือบครับ เมื่อกี้ถ้าเกาะไม่ได้นี่คือ เรียบร้อยครับ ไม่แน่นอน แถมเสียไอดีด้วยนะ ไอดีนี่ก็ ไม่ค่อยพูดถึงมันแล้วกันถ้าได้แจกแล้วก็ เขียนว่าครั้งที่แล้วได้16ด่านใช่ไหมเมื่อกี้26ด่านก็ อ๋อใช่ผมขอเปลี่ยนแล้วกันเป็นด่านที่36นะครับ ด่านที่36ใช่ผมจะทำไว้20ด่านแล้วกันเนาะครั้งนี้อู้เกือบ โอเคผมขอเปลี่ยนเป็น36ด่านแล้วกันเนาะถ้าผมตายก่อนถึงด่าน36ผมต้องแจก ID นะครับ ID ตามที่บอกไว้นะ มา นี่จะเป็นเหมือนพื้นเลื่อนๆนะครับ โอ้โหเลื่อนเร็วเรื่องเลยนะครับเนี่ยโอ้โห โอเคข้างล่าง โดนไม่แตะได้ใช่ไหมโอเค ไปไป โอเคครับอีก3ด่านนะครับผม จะตายหรือไม่นะครับ ไปด้วยความรวดเร็วเลยเนี่ยด่านหนึ่งก็นี่ก็ถือว่าสั้นเอาอยู่นะครับเนี่ย ปึ๊บเรียบร้อยครับด่าน36เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวผมไปด่าน37แถมให้1ด่านเลยครับนี่แถมให้1ด่านเลยนี่ <laughs> บอกเลยว่า EP 2 จะไม่เหมือน EP แรกแน่นอน EP แรกคือผมมาแป๊บเดียวก็ตายแล้วนะครับนี่ มา ID 2เอ้ย EP 2 ไม่ตายเลยนะครับก็ สำหรับ Obby Don't Die EP นี้นะครับก็ จบประมาณนี้นะครับผมก็ พบกับคลิปใหม่ได้นะครับน่าจะวันอาทิตย์นี้นะครับก็จะเป็นคลิปอะไรรอติดตามชมนะครับผมเดี๋ยวนี้ไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับ